สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ
อยากรู้ว่า
ก่อนอื่นก็สวัสดีเอฟ
ต้องเอาหนาเหรอ
ซี สาวน้อยแล้วก็เอฟ
แมนอยากรู้ว่า
ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ฟังกันเสียงเลยพี่น้อง
ทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนครับบรรยากาศในช่วงค่ำของวันนี้มาพบกับช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้ว วันนี้นั่นตามลงพื้นที่ที่จะมาร่วมให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง รวมไปถึงบรรยากาศพ่อฮักแม่ฮักอีกหลาย ๆ คนที่มาล้อมวงคุยกันจับเข่าคุยกันในช่วงค่ำหลังจากที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจยมนินทร์เนี่ยได้มีโอกาสแจกตั๋วหนังคายอ้อให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางเซ็นทรัลเวสเกตเนาะได้เข้าไปรับชมกันแล้วน่าอีกอีกประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะจบแล้ว
นี่คือคือคนทำงานเขาเขาพูดกับคือ
ไม่ยัง
นี่
เขา
อันนี้จับเขานะ
ทำงานกับการพูดไง
<laughs> นี่แล้ว
ไอ้ต้องจับเขานะ
ในขณะที่เรากำลังอัดคลิปกันอยู่
มือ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  มืออยู่นิ่งห้ามขยับ
<laughs> เรากำลังอัดคลิปกันอยู่บรรยากาศนี่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่า <laughs> ทางทั้งช่องพี่จินแล้วก็ช่องพี่วุฒิเนี่ยกำลังลุมถ่ายรอบล้อมกันอยู่ แล้วเราก็จะเข้าไปติดตามด้วยกันนะครับ
ฟังกันครับพี่น้อง
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับ
หัวคอหัวคอ
<laughs>
หัวคอใครได้เนี่ยหามเนี่ย
นี่ครับ อยากให้ <laughs> ล้อมวงล้อมวงล้อมวงจับเข่าคุย
อันนี้อันนี้ยังไม่ว่างถ่ายนะครับอยู่
เอ่อ จับเข่าคุย เปิดใจแม่กาโม่นี
มาพี่
่
พี่โนพี่โน
ใจไม่ต้องเปิดแล้ว
เออ
อันนี้ก็กินครับกินครับ
มานั่งพี่ เอา
นี่ครับทุกคน
เอาทีละคนเลย
อ่าอ่าอ่ายังไง
ฟังคุณก่อน
อันนี้ไม่ว่างถ่าย
เออ
เออเอาฟังคุณก่อน
detail คร่าวๆในคลิปนี้ที่เราอยากจะเล่าก็คือหลังจากที่ได้มีโอกาสฟังแม่กาโม่พูด ในส่วนของการ <laughs> มารู้จักลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะเป็น story ที่น่ารักมาก
เอาเอาแม่
ครับ
ผมถามหน่อยว่า
เออ
แม่เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามก็คือคนภาคกลางนะ
อ๋ออ๋อ
เกือบใต้ละ
เกือบใต้กลางกลาง
แม่กลองอ่ะสมุทรสงคราม
แม่กลอง
สมุทรสาครก็สมุทรสงคราม
แม่กลองประตูหักคอหักของแท้
ใช่ใช่
ต้องประตูแม่กลองคอต้องคอหักนะ
จ้า
อ่
เออ
ถ้าคอไม่หักคือไม่ใช่ประตูแม่กลองนะ
า
แล้วเธอจะสัมภาษณ์ฉันไปเพื่ออะไรกัน
ไม่ผมอยากผมอยากจะถามแม่เออ
แม่คลิปนี้หมื่นแตกผมบอกเลยคนอยากจะรู้
คือคืออันดับ คืออันดับแรกคือคนรู้เลยว่าแม่เป็นคนภาคกลางก็
ว่าแม่กะโม่ใช่
จ้า
คือไปสายสายใต้หน่อยนิดนึง
อ่
จ้า
อ่าเป็นส่วนใต้เ
า
จ้า
ออ
กล่องเราต้องอะไรนะ
เออคือหนึ่งก็คือว่าแปลกใจไหม
กล่องออกไปรถมาแต่
เล่า ได้ยินเล่าว่าเล่าฟังอีสานมาหูเรื่องแต่ว่า
จ้า
เออ
เพิ่นมาเบิ่งหมอลำ
เอ
ก็เลยก็เลยก็เลยถามแม่ว่าแม่ดูหมอลำวงไหนวงแรก
อ
ก็ดูดูอยู่วงเดียวเนี่ยค่ะ
เออ
ดูอยู่วงเดียว
สาวน้อย
ใช้คำว่าวงสาวน้อย
เออแต่ก่อนแม่แต่ก่อนแม่ดูได้ดูลิเกมีดูอะไรไหม
ไม่ดูค่ะ
คือทำงานอย่างเดียว
แม่ทำแต่งาน
คอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ต
เอาแต่แต่ก่อนใคร
พวกหนุ่ยพวกไอ
ก็ก็ดูทั่วไปคริสติน่าก็ดูอัศนีวสันต์ก็ดู
อัศนีวสันต์อะไรอย่างงี้ป่ะแม่ อ๋อ
เซวสัน
อัศนีวสันต์ก็ดู
อัศนีวสันต์อัศนีวสันต์
อ๋อ
คอนเสิร์ตภาคกลางหนุ่ยอัมพลอัมพลลำพลลำพูนอะไรประมาณนี้อ๋อ
คริสติอ่าใช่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 ค่ะใช่ ใช่
นี่ แล้วสุดท้ายมาตกหลุมรักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพราะ
ก็
เพราะ
ก็ลูกสาวก็น่ารัก
นี
อี ลูก่สาวน่ารักค่ะ
ลูกสาวน่ารัก
เอาเอาคือความความเป็นไปเป็นมาคือเอาจริงอ่ะคือ
เป็นธรรมชาติ อืม
รู้จักกับคนที่มาบอกต่ออีกทีหนึ่งอะเนาะแม่เนาะที่ว่าแม่พูดบอกเอาเสื้อไปเขาน่ะ
ก็ก็เป็นลูกค้าค่ะเขาเป็นลูกค้า
เออเป็น
แล้วเราก็ไปคุยกับลูกค้า
แล้วเขาได้ยินเขาพูดเหรอ
แล้วแล้วเราก็ถามลูกค้าว่าเพราะลูกค้าท่านก็อายุเกือบแปดสิบแล้วถามว่าท่านทำอะไร
ก็น่าจะเป็นรุ่น
งานอดิเรกทำอะไรไปไปเจอลูกค้าที่มหาสารคามแกก็บอกว่าแกดูหมอลำ
อ๋อลูกค้าคนอีสาน
ใช่ค่ะเราก็ถามเลยดูหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แกก็เปิดให้ดูว่าดูอุ๋งอิง
อ๋อดูดูในโทรศัพท์เขาก่อน
อ่าแกก็เปิดให้ดูว่าแกดูอุ๋งอิง
แล้วเห็นเห็นที่แรกเป็นไงเห็นเด็กคนนี้
อ๋ออุ๋งอิง
อ๋ออ๋อเฉยๆอ๋อแต่แล้วมามาแอบดูทีหลัง
แล้วเราก็แล้วเราก็เปลี่ยนไปคุยงาน <laughs> แต่เราก็เอากลับเราก็กลับมาดูว่าอ่าลูกค้าสนใจเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าสนใจเพราะว่าท่านอายุแปดสิบแล้วนะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วโทรศัพท์อยู่กับตัวตลอดเวลา
อ๋อต้องต้องดูคลิปตลอด
อ่าเราก็เอ๊ะยังไงก็เลยมามาดูบ้างค่ะแล้วพอดีตอนช่วงนั้นเป็นจังหวะที่เฟซมันก็ขึ้นมาเยอะมากที่เป็นอุ๋งอิง
หน้าฟีดอุ๋งอิง
หน้าฟี
เต็ม
ตอนนั้นเลยใช่
ดอุ๋งอิงขึ้นมาเต็มมาก
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นช่วง
แข่งแข่งแข่งกับใจเกินร้อย
แม่ เออถ้าเป็นช่วงนี้ก็เออน่ะ
ขึ้นมาแข่งแข่งกันเลยสองอัน
แม่รู้จักใจเกินร้อยอะ
รู้จักแต่เพราะมันขึ้นมาคู่กันเลยอ่ะ
คู่กันกับบอยสิริชัย
อ่าแล้วเราก็ดูดูไปเรื่อยๆค่ะ
แอนออรดี แต่จินตลาอยู่อีกวงหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่หน้าเราใหญ่มากไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่ไม่
ไม่ใหญ่
โอเค <laughs> แล้วเธอจะสัมภาษณ์ฉันไปถึงไหนจ๊ะ
ใหญ่แม่
ก็ไม่อยากอยากถามเฉยๆว่าแม่เอาจริงอ่ะ
ค่ะ อืม
คือตอนนี้ถึงไงแล้วกินถึงถึงแค่ดูแต่กลับบ้านไปแล้วทำไงทีเนี้ย
ก็ก็ ก็ก็ก็สนใจก็รู้ก็ก็เลื่อนดูเฟซไปเรื่อยๆว่าอุ๋งอิงเป็นใครเพราะว่าหน้าเฟซมันเต็มมากเลยฟีดมันขึ้นเยอะมากเลย
แล้ว เอานี่คือบทบทสำคัญที่สุดคือบทสำคัญที่คือ
เขาไปรู้จักได้ยังไงใช่ไหมหรืออย่างไร
แม่ แม่ไปเจอน้องครั้งแรกที่ไหน
ไปเจอน้องครั้งแรกที่โดม
อุ้ยไป
ที่โดมเลยเหรอ
ไปสารคามสาว
โดมสาวน้อยเลย
คนลุกเลย
ใช่
เดี๋ยว
เอ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งก่อนถึงโดมก่อนถึงโดมก่อนนะ
อ อย่า
แม่ก็ดูดูในในในโทรศัพท์ใช่ไหม
ดูไปเรื่อยอ่ะในเฟซใช่ค่ะ
เออ
ดูในโดมดูในเฟซแล้วก็ตอนปิดตอนปิดเทศกาลปีที่แล้วปีฤดูปีที่แล้ว
ใช่ แม่ไปปีที่แล้ว
ปีปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะปีที่แล้วเนี่ยปิดเทศกาล
อ่าอ่า ปิดฤดูกาล
อ่าแล้วก็ไปแล้วก็จริงๆอ่ะไปเจอน้องเนี่ยน่าจะไม่ใช่ไปไปเจอน้องครั้งแรกที่ตรงเอ่อเซ็นทรัลบางเอ้ยไม่ใช่เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะที่มันจะมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตมา
อ๋อแต่เอ้ยตอนนั้นน่ะน้องน่าจะเข้าวงการปีแรกแล้วมี
เดี๋ยวมอบางกะปิปีสองแล้วปีสองปี
เดอะมอลล์บางกะปิ
ปีสอง
สอง
เพราะว่าน้องไปสองเที่ยวแล้วนะ
ใช่ใช่
เราไป
อ๋อ
สองเที่ยว
แค่ที่เราไปดูเที่ยวแรก
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ไปถ่ายรูปก็ไม่ได้แนะนำตัวก็แค่ไปถ่ายรูป
อ๋อเที่ยวแรกเป็นมินิคอนเสิร์ตก่อนแล้วก็เที่ยวใหญ่ไป
อ่า ใช่ใช่
คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ไปเจอน้องที่โดมค่ะ
ทัวร์คอนเสิร์ตอืม
อันนี้คือครั้งแรกคือไปถ่ายรูปก่อน
อ่าไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วกลับมาความรู้สึกแม่เป็นไง
ก็น้องก็น่ารักดี
นะก็คือชอบประมาณนี้เนาะ
อืม ก็ดูเขา เอ่อต้องบอกว่า วันนั้นจนวันนี้เหมือนเดิม
ตั้งแต่วันแรกนะ
อ่าก็คือคือคือชอบคือว่าเอ่อลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรปฏิบัติกับใครเสมอกันอ่ะ
ผมเอาแปลว่า อ่าเสมอต้นเสมอปลาย
อันเนี้ยอันเสเสมอกันเช่น เช่นว่า เอฟ ซี จะใหม่จะเก่า
ครับ
จะ สนับสนุนอะไรยังไงเนี่ยน้องคือปฏิบัติเหมือนเหมือนกัน เราเราสัมผัสได้ว่าเราได้รักเหมือนเหมือนกันจากน้องเนี่ยเราก็มองว่าเออน้องเป็นแบบเป็นคนน่ารักมาก
ใช่ คือเอาจริงอ่ะ น้องให้สำให้ความสำคัญกับทุกคนอ่ะ
ใช่
ที่เป็น เอฟ ซีทุกคน
อ่าคุณ ใช้คำนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็เท่าเทียมกันทุกคน
ค่ะ
เอาจริงนะ
ค่ะ
คืออันนี้อันนี้คือคือคือเราดูการกระทำของน้องนะ
อันนี้ใช่ค่ะ ค่ะ
เออแต่เราไม่เคยถามน้องหรอกแต่คือภาพมันบ่งบอกแล้วนะแม่เนาะ
ใช่ ใช่
เออแล้วก็ทุกๆอย่างคือมันออกผ่านคลิปผ่านอะไรหรือว่าไม่ผ่านคลิปอย่างอย่างไม่ผ่านคลิปนี่แม่แม่ก็รู้อยู่ว่าหลังกล้องน้องเป็นไงใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละคืออย่างเหมือนกับผมเนี่ยเออหลังกล้องน้องก็เป็นเหมือนเหมือนหน้ากล้องไม่ใช่ว่าบางคนแบบเออเอ้ยหน้ากล้องเป็นอย่างนี้ก็แล้วก็ไม่ใช่เนาะแม่
ตอนตอนไปที่โดมไปถ่ายรูปกับน้องเนี่ยแม่ก็หน้าเด๋อน้องก็หน้าเด๋อเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปรู้จัก
เดี๋ยว
แค่เดินเข้าไปก็ไปบอกพี่หมอนอิงว่าขอถ่ายรูปกับลูกสาวหน่อยเขาน้องก็พาไป
เอาเดี๋ยว
ครับ
พี่หมอนอิงก็พาไปถ่าย
ครับ
ทุกคนก็ยืนท่าแบบ บัตรประชาชนอะ
<laughs>
เดินหน้าตรงหน้าตรงเดินอะไรไป
นิ่งเลย แล้วแล้วแล้วมันแล้วแล้วถ้าถ้าเกิด คนคนใหม่ๆไปเขาแรกเขาจะนิ่งเลยนะ
อ่าใช่ใช่
เวลาถ่ายนิ่งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่พอจากนั้นก็ แม่ก็ไปดู หมอลำครั้งแรกก็ตอนปิดฤดูกาลอันนั้นอะ
แล้วก็มาที่โดมไปถ่ายรูป
ซึ่งอ่าไปไปที่โดมก่อนแล้วก็ไปดูซึ่งแบบ
น่าจะเป็น
สำหรับสำหรับคนที่ไม่เคยดูหมอลำเนี่ยมันเตรียมตัวเยอะมาก
ใช่ไหม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร
เออเออเออ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ไปคนเดียวค่ะ
คือครั้งแรกเลยที่จะไปดูคือไปวันปิดฤดูกาล
ใช่ก็สะพายเก้าอี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไป
แล้วไปคนเดียว
ไปคนเดียวเอ๊ะ
ไม่รู้จักใครยัง
ห้องน้ำเขาเข้ากันตรงไหนเหรอ
เออ
<laughs> เอ๊ะอ๋อเขาดูกันยังไงเหรออ๋อนั่งนั่งอยู่ยืนก็ได้ใช่ไหม ห้ามเอาบังกันก็ไม่ว่าเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวนั่งนั่งอยู่ขยับเสื่อขยับเออก็เออให้แปลกดิโอ้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมีมันได้
อ่า เออ คือ คือครั้งแรกเราเนาะ
อืมมันได้
ได้
เออ
ประสบการณ์หลายอย่างเออแล้วเราก็แบบเปิดกลุ่มปิดไปด้วยเอ๊ะเราจะดูกลุ่มปิดดีหรือจะดูของจริง
detail
<laughs>
<laughs> คือเข้าใจไหมคือแบบคนมันไม่เคยไปดู
ครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
โอ้มันจะแบบงงไปหมดงงตั้งแต่แบบเตรียมการเตรียมตัวค่ะ
มันจะเข้าห้องน้ำยังไง ใช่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 
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าซอดแจ้งคืออะไรแค่แบบแค่แค่รู้ว่าอ่าลูกสาวออกมาเสร็จหมอเอาเอาออกมาอีกชุดนึงแล้วเราง่วงมากไม่ไหวเราก็ขับกลับเลย
เออเออเออ เออเออ ปวดขา อืม
เพราะฉะนั้นปิดฤดูกาลครั้งแรกก็เลยไม่ได้อยู่ซอดแจ้ง
อืม
แล้วไม่รู้ซอดแจ้งคืออะไร
อ๋อตอนนี้รู้ยังรู้
ตอนนี้รู้ยัง
อยู่แล้วไงลอง
แล้ว
ชอดแจ้งคือสว่างคาตา
อยู่ไปแล้ว ก็ สวัสดี
<laughs> ดารามาจิกกู
<laughs> นั่นแหละนั่นแบบว่าสุดยอดอ่ะ
นี่แหละครับเออคือ
คือแบบมันมัน มันเนี่ยเรียกว่า ตอนเรื่องของการไปดูหมอลำมันต้องเตรียมตัว แต่พอเราเข้าไปเจอจริงๆแล้วอ่ะเราพบว่าคนอีสานเป็นคนสนุก
เตรียมตัวเตรียมตัว สนุกใช่ครับใช่ครับ
เราก็ไม่เห็นเราก็เราก็แบบทำไมเราต้องเตรียมตัวเยอะทั้งที่เราเห็นคนอื่นเขาก็ไม่เห็นต้องเตรียมตัวก็มีเสื่อนะมีเสื่อมีหมอน
มีเสื่อมีหมอนนอนเลย
มากาแล้วก็นอน
เอาตอนแม่ไปดูคอนเสิร์ตอันนั้นแม่ไปยังไงอะ
ฮะ
คอนเสิร์ตไอ้อะไรนะอะ
โอ้ยคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ซื้อบัตรเข้าไป
อะ คือยืนอย่างเดียวเหรอ
เป็น stand ค่ะ
อ๋อ
หกเจ็ดพันเลยนะบัตรคอนเสิร์ต
ในใน อยู่ใน
เมเจอร์ทิคเก็ต
อ่ะ
บัตรแพงด้วย
อ๋อ
บัตรแพงด้วย
ค่ะคริสติน่าอย่างเงี้ย
แต่แต่บรรยากาศแบบหมอลำแม่ไม่เคย
ใช่
อ๋อ
คือครั้งแรกก็คือ
ประการที่หนึ่งคือโอ้โหต้องหลายชั่วโมง บัตรราคาประมาณนี้โอเค
ร้อยแปดถ้าอยู่บ้านทุกก็ร้อยร้อยยี่สิบเนาะ
สอง อืมสองคือแบบบางคนก็มาถึงเขากลางเสือก็นอนก็มีหมอนมาพร้อม
เออนอนด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะหรือเราไม่ได้เอาหมอนมา <laughs> ตอนนั้นก็รู้สึกนะ
<laughs> ตอนแรกตอนแรก
แล้วก็เอ๊ะเขาต้องนอนดูไหมอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงๆสำหรับคนที่แบบ
เฮ้ย อืมอืมอืม
สำหรับคนที่ไม่เคยดูหมอลำเนี่ยเราจะไม่รู้
ใช่ คนที่ต้องเตรียมตัวใช่ใช่เรารู้สึกว่าตื่นตื่นเต้น
ใช่ ไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
เอ่อ
ตอนนี้ตอนนี้
เป็นคำคำ
ตอนนี้เริ่มจะรู้แล้วใช่ไหม
ก็เป็นคำคำเราใช้เปิด
เหรอ
Google เอา
อ๋อ
ล่าสุดเคยถามว่าป้าดคืออะไร จวดคืออะไร
เออ
สวดคืออะไรทุกคนฮาอยู่แล้วอ่ะ
อีหยังอีหยังอ่ะอีหยังคือ
เอยังก็พอได้อยู่
แปลว่า
ไปอย่าง
มีป้าดมีจ้ามีจวดมีอะไร
คำถาม คำถามอยากคำถามหนึ่งเลยอยากจะ
เออ
ถามแม่กาโม่เลยก็ว่า จังหวะไหนที่ตกรักตกหลุมรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยแม่หลังจากที่เรารู้จักเราเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันน่าจะเป็นว่าตั้งแต่เราดูว่าเออหนึ่งคือดูการร้องเพลงของน้องนะ
อืมอืมอืม
ดูการที่น้องดูแลเอฟ
ครับ
ซี เพราะเราก็ดูจากคลิป
ครับ
นะคะ แล้วเราก็ไปเจอในโดม
ครับ
น้องก็ธรรมดามากแต่พอเวลาน้องขึ้นเวทีอย่างเงี้ยน้องก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ
ธรรมดาธรรมดา อืมอืมอืมใช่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 
เหมือนคุมคนมหาศาลได้
สุดยอดมาก
เราก็รู้สึกว่าเออน้องเหมือนน้องมี performance บางอย่าง
อืม
แล้วน้องก็หลังจากที่ได้ไปไปรู้จักน้องก็น่ารักอะค่ะ
อืมอืม
แล้วรู้สึกน้องเป็นธรรมชาติ น้องเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญ
อืม
คิดว่าคิดว่าตรงนั้นค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็ เอ่อเราตั้งใจมาดูแล้วก็สนับสนุนมันก็ง่าย
อืม
ได้แล้วพ่อ
อืม
มันมันก็เลยไม่ต้องทำให้เราต้อง มาเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปเป็น somebody นะเออมาใหม่ต้องพูดอย่างนี้เราไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องเป็นคนสำคัญระดับตรงไหน
อืม ครับ
แต่เราเห็นว่าน้องปฏิบัติทุกคนเสมอกันมันมันเป็นความน่ารักแบบหนึ่งของเรา
เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ปฏิบัติตัวเท่าเทียมเรารู้สึกว่าเรา happy กับเด็กคนนี้
ใช่ แล้วก็กับผู้ใหญ่เนี่ยกับผู้ใหญ่หรืออาจจะพูด
ใช่ไหม
ถ้าเป็นภาษาแม่กาโม่นะภาษาแม่กาโม่คือถ้าน้องเห็นใครที่ดูด้อยกว่าอันนี้พูดตรงๆนะ
อ่าครับ
ไม่ว่าจะโดยวัยไม่ว่าจะโดย สิทธิสภาพอะไรพวกเนี้ยน้องจะดูแลเป็นพิเศษ
โอ้อันนี้จริงแม่
เพราะว่าอย่างเราไปงานไปงานขึ้น
หลายคลิปหลายอะไรเลย
แม่กาโม
บ้านใหม่ เอ่อสิ่งที่เราเห็นคือถ้ามีคนเข้ามาแล้วเนี่ย เป็นพ่อพ่อแม่แม่แถวบ้านน้องก็จะเข้าแบบดูแล take care
แล้วเข้าไม่เก้อเขินนะ
อ่าใช่
เข้ารู้สึกว่าแบบเป็นธรรมชาติไปเลยอ่ะ
ใช่
หลายๆคลิปตั้งแต่แรกๆเลยอันนี้จริงมาก
มันมันเป็นอย่างนั้นเลย
อืมอืม
แล้วเราก็มองว่ามันความเป็นธรรมชาติเนาะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราเรามองว่า โอ้เนี่ยเป็นธรรมชาติของตัวน้อง
อืม
แล้วก็ยิ่งตอนนี้เราพบว่าเขามีผลงานมากขึ้น มีสังคมสิ่งแวดล้อมที่มันแน่นอนมันต้องกระแทกมันต้องอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือเขาก็โตไปตามวัย
โตไปตามวัย
อันนี้เราไม่ได้พูดแบบว่าเรามาอวยน้องนะ
อืมอืมอืม
น้องก็ยังต้องมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้
อืมอืม
แต่ว่าเขาเรียกว่าโดยมารยาทส่วนตัวโดย อ่า อันนี้ก็ต้องชมแม่หน่อยด้วย โดยบุคลิกภาพ
อืมอืมอืม
แต่ก็มีคนเหมือนได้ได้ดูเหมือนน้อง
ใช่
สัมผัสว่าเขาอะใช้ชีวิตจริง ๆ มา
อ่าใช่ใช่ใช่
พอเขาได้ใช้ชีวิตจริง ๆอะเขาก็เลยไม่ได้คิดว่า จะต้อง เขาเรียกอะไรนะ
หมายถึงว่าจะต้องดัดแปลงเหรอ
เอ่อก้าวจะต้องเอ่อเหมือนแบบต้องต้องปรับตัวเองจนมากเกินไป
อืม อ๋อ
คือ เราจะเป็นอะไรก็ก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะ
อืมอืม
ถ้าถามเนี่ยเรามองน้องเหมือนน้ำ
อืม
นะคะน้องน้องเนี่ย น้องเข้ามาในเมือง น้องก็ต้องรับมือกับ คนจำนวนมหาศาลเนาะ
ครับ
ในรูปแบบหนึ่งน้องเวลาไปหน้าหน้าวงหมอลำเวลาไปช่วยขายบัตรไปเจอผู้คนก็จะเจอพ่อพ่อแม่แม่อีกอีกแบบหนึ่ง
ครับ หน้าวงหมอลำ
ซึ่งสำหรับแม้กระทั่งตัวแม่เองไปเนี่ยนึกว่าโอ้เด็กเขาต้องปรับตัว
แล้วก็โตตามวัยตอนนี้ก็ยังเหมือนกับว่าโตตามวัยเรื่อยๆยังไม่รู้สึกว่าจะต้อง ปรับอะไรเยอะเพราะว่าเหมือนกับใช้ชีวิตมาธรรมชาติอยู่แล้วปกติทั่วๆไปมันก็เลยเป็น
แต่อาจจะต้องอาจจะต้องปรับแค่ แค่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องปรับไปตามวัยไง
อืมอืม
หรือเรียกว่าวัยวุฒินะแต่ถามว่าวัยวุฒิ
วัย
ในในภาวะในความในการรับมือกับงานก็คิดว่าเขาเขาอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นอยู่
ครับ อืม
แค่นั้นเอง
ยอด
มันไม่ได้มากแต่ว่าเขาเป็นธรรมชาติ
อืม
นั่นเอง
น้องให้เกียรติทุกคนด้วยนะ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยการ
ให้เกียรติทุกคน
เพศทุกวัย
น้องอาจจะไม่สามารถมาบอกได้ว่าแบบไหนคือการให้เกียรติผู้คนแต่อย่างหนึ่งที่เราสัมผัสก็คือว่า
อืม
เราจะไม่ได้รู้สึกว่า น้องทำอะไรกับใครที่แตกต่าง
ใช่ค่ะทำทุกคนเหมือนกัน
อืม
อันนั้นอันนั้นคือสำคัญ
ไม่ว่าจะ
อันนี้คือสำคัญแล้วก็คือมวล
ใช่ไหมคะพ่อ
ใช
ใช่ถูกต้องครั่บทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยนะผมขอปิดคลิปทุกคนนะอ่ะ
โอ้
นะนั่นแหละคือความในใจหลายๆ
จะบอกว่านัก
เอาจริงอ่ะ
วันนี้
แม่กโมเราไม่เคยบอกกับช่องไหนมาก่อนนะอันนี้พูดภาษาอีสานนะครับแม่กโมอาจจะไม่รู้เรื่องสักหน่อยเออผมก็
อ๋ออันนี้อันนี้พอได้อยู่นะแต่แต่ถ้า
เนาะพอได้
พอได้
เป็นร้องเป็นหมอลำปั๊บเนี่ย
พอไม่ได้เลย
โอละนอโอละนอคืออะไรแม่รู้ไหม
นี่ก็คือ
แม่กับมุกจะเริ่มเปิด Google
ความในใจของ
ไม่ไม่ให้
แม่กาโม่นะครับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนสำหรับการที่ตกหลุมรักน้องอุ๋งอิ๋งยังไงแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงมา
โอละนอ โอละนอภาษาไทยก็ เอาละนะ โอ้
รักและก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือให้
บัตรที่นี่ บัตร
นักข่าวท้องถิ่นของเราใน
ไม่ไม่แต่ต้องบอกว่า
นับนับตั้งแต่นี้
การที่จะสัมภาษณ์
แม่กระโมต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ แค่น้องที่มีน้ำใจแล้วบอกว่าทุกๆคนตรงเนี้ยค่ะที่มาเป็น เอฟ ซี กับน้องเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ไม่ได้รู้จักกันมา แม่กโมเป็นคนหนึ่งเลยที่ได้รับน้ำใจจากทุกๆคนจริงๆนะคะทุกคนแบบว่าอ่าอาจจะแบบว่าแม่ก็ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็จะเข้ามาคุยทุกคนพยายามจะใช้ภาษากลางลูกสาวก็พยายามใช้ภาษากลาง
ครับผม ครับ
อืมอืม
แล้วก็แม่ก็บอกไม่เป็นไรแม่จะลองฝึกดู
แล้ว
ลูกสาวก็ฮือ
เรา
ว่ากันไป
เราบอกไทยของบ่ของเลย
คือคือแกก็น่ารักน้องๆก็ประมาณนั้น ก็แบบมันไม่ใช่ว่าเราเข้ามาแล้วเราพิเศษแต่ว่าเราเข้ามาแล้วเราได้รับน้ำใจเนาะ
ใช่แล้วอบอุ่น
เราเนี่ยได้รับไมตรี
สำคัญที่สุดคืออบอุ่น
จริงๆได้รับไมตรีอ่ามิตรภาพด้วย
มิตรภาพมิตรภาพที่หาซื้อไม่ได้จริง
อ่า
ๆ ค่ะหนูบอก
เป็นอย่างนั้น
คือเอาจริงอ่ะ กับเด็กคนนี้นะเขาสร้างมิตรภาพให้คนที่ ต่างอาชีพต่างวัย
อ่า
ต่าง หลายๆอย่างนักข่าวอย่างแม่เอออย่างครูเอออันนี้เขาพาลงหลายๆคนได้มารู้จักกันครับเพราะ
ประหลัดประหลัดประหลัด
เออประหลัดประหลัดโทษทีประหลัดเออ
มารับประหลัดเลย คุณคุณต้องรู้นะว่าเราอะขับรถต่อรถก็มาแล้วเขาเห็นพ่นควันสีประหลาดแล้วก็ตกใจว่ารถเขาเป็นอะไรไหม
เอานี่เหรอ อ๋อเออเอา
เขาบอกไม่นั่นคือเขาทำขึ้นมาเราก็เรา
เออเยอะ
อัน
ก็เลยเริ่มรู้ว่าโอ้โลกใบนี้มันมีแบบอย่างนี้อะ
อันนี้ นะอันนี้อันนี้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันต้องแม่นะใช่ไหมเออแต่เห็นควันดำปุ้ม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 
อ่า เราเป็น
นี่แหละครับทุกคนหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของแม่กาโม่ในการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนาะก็มีความน่ารักแล้วก็แม่กาโม่เนี่ยเปิดใจครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนี่ก็คืออีกหนึ่งมุมของแม่กาโม่ที่เรียกได้ว่าสื่อสารให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแล้วก็สื่อสารให้กับนอนได้เข้าใจในมุมมองของแม่กาโม่เรียกได้ว่าเป็นแม่ฮักอีกคนหนึ่งที่มีความน่ารักกับน้องอุ๋ยบ้านแพงค่อนข้างมากแล้วก็เปิดใจครั้งแรกนั้นรู้สึกว่านั่นประทับใจที่ได้ฟังเรื่องราวอันทรงคุณค่าของแม่กาโม่ที่มารู้จักน้องอุ๋ยบ้านแพง
แม่ผมลงเสร็จแล้ว
แล้วก็มานี่แหละครับ ทดสอบความ
เขาคงไม่ต้องไปตามหาว่าฉันเป็นใคร
ไม่ต้องรอแค่
<laughs> ทดสอบความสามารถทดสอบไม่
ไม่ ไม่ตามเขาก็รู้ทั่วประเทศแล้ว
เราเราทดสอบความสามารถของนักข่าวท้องถิ่นในการสัมภาษณ์ไงนี่ไงเฮ้ยเป็นไง
ครับอ่าเห็นไหมโอ้ สวัสดีทุกท่านมือมือสวัสดีเออ
สัมภาษณ์ดีด้วยนะประเด็นอ่ะ เออเออ <laughs> นี่แหละครับสุดยอดมากก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็น
ปรับแสงให้หน่อยนะเวลาเราปรับแสงให้หน่อยหน้าไม่ค่อยใสเท่าไหร่
<laughs> มาเล่าให้กับพ่อแม่เอฟซีได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน
แสงแสงแสงหน่อยเวลาลงคลิปอ่ะ แสงให้ผมเลยนะเอาแสงให้ผมด้วยเวลาลงคลิปอ่ะเอาใสๆหน่อย
โอเคโอเค สวัสดีครับ